ท่านประธานที่เคารพครับกับผมเรืออากาศโทธนเดช เพ็งสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตลาดพร้าวบึงกุ่มพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานที่เคารพครับร่างพรบทั้งสองร่างที่ผู้เสนอยื่นต่อสภาวันนี้ล้วนมีความสอดคล้องกันและถูกร่างมาจากปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประสบพบเจออยู่ทุกคืนวัน เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อและเรื้อรัง ปัญหาเหล่านี้ครับเป็นปัญหาที่เราไม่เห็นทางออกอย่างชัดแจ้งมาเป็นเวลานาน ก่อนที่ผมจะลุกขึ้นอภิปรายมาครั้งนี้นะครับผมได้ปรึกษาหารือกับเพื่อนสสหลายคนได้โทรศัพท์ไปถามยังเพื่อนสมาชิกสภากรุงเทพว่าเขาเจอปัญหาเดียวกับที่สภาแห่งนี้กำลังเจออยู่หรือเปล่า ก็เจอคล้ายๆกันครับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับที่ดินที่ถูกทิ้งร้าง จึงทำให้คิดได้ว่าวันนี้สภาแห่งนี้ควรที่จะไว้วางใจและเห็นชอบร่างนี้และแก้ไขไปพร้อมๆกันครับ ท่านประธานที่เคารพครับปัญหาหมู่บ้านเอกชนถูกทิ้งร้างปัญหาที่ดินเอกชนที่ไม่ใช่สาธารณประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนกำลังพบเจอกับความเดือดร้อนทุกวันนี้เป็นปัญหาที่ไม่มีใครอยากเจอครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่พวกเขาไม่คิดว่าจะเจอด้วยซ้ำไป วันที่พี่น้องประชาชนตัดสินใจซื้อหมู่บ้านหลังหนึ่ง ย้ายสำมะโนครัวไปที่ที่หนึ่งหรือไปตั้งถิ่นฐานในภูมิลำเนาใดภูมิลำเนาหนึ่ง พวกเขาคาดหวังว่าที่ที่เขาจะตั้งมั่นอยู่ณตรงนั้นจะเป็นที่ที่สร้างความสุขสร้างความสงบและก็เป็นที่ที่อบอุ่นสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจและใช้ชีวิตในอนาคตสืบไป แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนพบเจอกับความเป็นจริงในหมู่บ้านนั้นๆก็คือการถูกทอดทิ้ง บ้างเลือกซื้อในหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่คิดว่า เป็นกลุ่มทุนชั้น ขนาดใหญ่ที่มั่นใจได้ว่าไม่ทอดทิ้งแน่ๆแต่ก็ยังถูกทอดทิ้ง บ้างลดขนาดหมู่บ้านลงมาก็ยังถูกทอดทิ้งเหมือนกัน วันที่เขาตัดสินใจจากวันนั้นจนวันนี้หลายคนก็ได้แต่มองหน้ากันครับแล้วก็ยอมรับกับชะตากรรม พวกเขาคิดว่าได้จะน่าจะได้อยู่ในบ้านที่มีสาธารณูปโภคที่ครบ น่าจะได้อยู่ในบ้านที่มีการดูแลระบบระบายน้ำต่างๆได้ดี แต่แล้วกาลเวลาหลังจากที่ถูกเขาทิ้งครับ กาลเวลาก็ค่อยๆทยอยทำให้ท่อระบายน้ำเหล่านั้นตีบตัน แล้วก็ตื้นสุดท้ายก็เกิดน้ำท่วม หันซ้ายหันขวาโทรหาข้าราชการ หันซ้ายหันขวาโทรหาผู้แทน ข้าราชการก็บอกว่าเข้าไปช่วยไม่ได้ เพราะว่านั่นคือที่เอกชน ผู้แทนราษฎรผู้แทนท้องถิ่นหลายๆคนก็ต้องควักเนื้อ สนับสนุนและจ้างภาคเอกชนเข้ามาทำ ปัญหาเหล่านี้เรื้อรังมาตราบนานเท่านานครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมและความชอบธรรมกับกรุงเทพมหานครครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามทำอะไรเลยอย่างน้อยเขาก็พยายามที่จะลอกท่อระบายน้ำในเส้นเมนหลัก แต่จะมีประโยชน์อันใดครับในขณะที่เส้นเลือดฝอยที่เป็นหมู่บ้านนั้นยังท่วมสูงถึงเข่า บางบ้านมีเด็กบางบ้านมีผู้ป่วย ในวันที่ฝนตกมันน่าเศร้าครับท่านประธานมองออกมายังถนนที่แห้งกริบ แต่บ้านของเขาท่วมถึงเข่า ปัญหาเหล่านี้ถูกละเลยและถูกการที่พยายามจะแก้ไขมานานครับแต่ก็ยังไม่เคย มีการแก้ไขที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ชัดเจน พวกเขาหวังจะได้อยู่ในหมู่บ้านที่มีความปลอดภัย มีรปภรักษาการอย่างมั่นคง แต่สิ่งที่พบเจอจริง คือป้อมรปภที่ถูกทิ้งร้างพร้อมกับกล้องวงจรปิดที่ห้อยเสียหาย ความหวังสุดท้ายของพวกเขาคือไฟส่องทางถนนครับ แต่ก็เฉกเช่นเดียวกัน กาลเวลาไฟแต่ละดวงก็ค่อยๆดับชำรุดทรุดโทรมกันไป การไฟฟ้าก็ช่วยไม่ได้ ภาคราชการก็ช่วยไม่ได้ก็โดยเหตุผลเดิมครับนี่คือที่เอกชนหรือที่ที่มีบุคคลครอบครองอยู่ บางหมู่บ้านคาดหวังว่าจะมีสวนสาธารณะที่ดีมีทางถนนผ่านที่สะดวก แต่เมื่อชำรุดแล้วสุดท้ายพวกเขาก็ต้องรวมหารตังกันครับเพื่อซ่อมหรือไม่ก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรม นี่คือทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนที่เจออยู่ทุกคืนวัน และมากขึ้นในทุกวี่ทุกวัน ผมยกตัวอย่างหมู่บ้านในเขตลาดพร้าวครับมีหมู่บ้านลาดพร้าววิลเลจที่ยังไม่เคยได้แก้ไขหมู่บ้านระเบียงทองหมู่บ้านอยู่เจริญสิบเอ็ดหมู่บ้านเลิศอุบลสี่โครงการสองหมู่บ้านเสนานิเวศโครงการสองเสนานิเวศโครงการสองนี่แล้วใหญ่เลยครับท่านประธาน เจ้าของหมู่บ้านเป็นกลุ่มทุนน้ำเมาขนาดใหญ่ ทิ้งร้างไม่สนใจใยดีใดๆเลย สวนสาธารณะที่เคยเป็นที่ออกกำลังกายกลายเป็นพงหญ้าเกิดเพลิงไหม้อยู่หลายครั้ง และยังมีซอยลาดพร้าววังหินสี่สิบเก้าอีก ที่เจ้าของโครงการเอาที่ดินส่วนกลางเข้าไปจำนอง และยังมีหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านในเขตบึงกุ่มไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเสนาแปดแปดหมู่บ้านเคหธานีสองหมู่บ้านพรบดินทร์ซอยนวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านปัฐวิกรณ์สองรามอินทราสี่สิบสี่หรือแม้กระทั่งหมู่บ้านทอลุงซอยนวมินทร์หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นี่คือตัวอย่างจากสองเขตคือลาดพร้าวบึงกุ่มจากห้าสิบเขตกรุงเทพมหานคร ปัญหาที่พวกเราเจอกันอยู่นี้มิใช่เพียงแค่ตัวแทนจาก จากสสกทมมาอภิปรายอยู่ผมได้หารือกับเพื่อนสสสุภกรเขตสวนหลวงประเวศเขาก็พบเช่นกัน ผมได้หารือกับสสฝั่งธนท่านสสปวิตาจิตกิจห้าเขตสิบเอ็ดแขวงก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันสสกทมสามสิบสองคนของพรรคก้าวไกลก็เห็นพ้องต้องกันว่านี่คือปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขและอยากให้มันจบ มิเพียงแค่นั้นแต่ยังเป็นสสกทมทั้งจังหวัดสามสิบสามเขตรวมถึงเพื่อนสมาชิกอีกหลายๆเขตเลือกตั้งที่อยากแก้ไขปัญหานี้ให้จบในห้วงเวลาเดียวกัน ท่านประธานที่เคารพครับร่างพรบนี้จึงเปรียบเป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับที่จะช่วยเยียวยาและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่กำลังทนทุกข์ทนลำบาก ผ่านฤดูฝน ผ่านฤดูหนาวผ่านฤดูร้อนแต่ก็ไม่เคยแก้ไขปัญหาได้ ฤดูฝนที่ควรอยู่บ้านอย่างสงบกับต้องแบกถุงทรายมากั้นประตูบ้าน เอาให้มันจบในสภาชุดนี้แหละครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิกทุกๆคนจะเห็นชอบและร่วมสนับสนุนพรบแห่งนี้และจบปัญหานี้ ในสภาชุดที่ยี่สิบหกของพวกเรา แก้ไขหาทางออกร่วมกัน และพาพี่น้องประชาชนไปสู่แสงสว่างด้วยกันครับขอบคุณครับท่านประธานครับ